ครับประมูลสามลุง2นะครับ วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาหลายชิ้นนะครับวันนี้ที่อยากจะแนะนำเป็นเก้าอี้หวายนะครับเก้าอี้หวายนี่เป็นเก้าอี้หวายเทียมนะครับโครงอลูมิเนียมสีน่ารักครับ ทำผลิตกันตรงนี้เลยครับในสามลุง2ลองดูรายละเอียดสินค้าหน้าตาสินค้าเป็นไงนะครับแต่ว่าบังเอิญเขาใส่ ยังไง พันฟิล์มกันฝุ่นนะครับอาจจะดูมี ฟิล์มลกๆตานิดนึงก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับดูรายละเอียดของตัวสินค้าได้นะครับ อยากรู้ว่านั่งสบายแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูเลยนะครับ นั่งสบายครับแข็งแรงครับนี่โอ้โหจะนั่งจะนอนได้นั่นเลยนะครับ เป็นเก้าอี้ที่น่าสนใจมากครับแข็งแรงโครงอลูมิเนียมนะครับ อยากรู้ว่าตัวใหญ่แค่ไหน ดูผมนั่งก็จะรู้ได้นะครับ นั่งสบายมาก ไม่เชื่อลองมานั่งกับเราดูสิครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังอย่างดีฮะเบาะหนังไวนิลนะครับหนังเทียม นะครับ แข็งแรง นะครับ นั่งสบาย ภายในมีโครงอลูมิเนียมครับ ผมลองเปิดให้ดูได้นะครับ ครับถ้าสนใจนะครับ ก็มาประมูลเราได้ที่ ประมูลสามลุง2วันอาทิตย์นะครับเริ่มประมูล บ่ายโมงครึ่ง ครับ